คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าทำไมเราถึงป่วยง่าย ทั้งๆที่ดูแลสุขภาพตัวเองดีแล้ว คำตอบอาจซ่อนอยู่ในสิ่งของที่เราใช้เป็นประจำ เป็นเรื่องที่น่าตกใจมาก ที่สิ่งของใกล้ตัวเหล่านี้ เป็นแหล่งเชื้อโรคที่ทำให้คุณป่วยมากที่สุด และนี่คือสิ่งของใกล้ตัวที่คุณควรระวัง ขอบคุณหากช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปมากเลยค่ะ หนึ่ง ธนบัตรและเหรียญ ลองนึกภาพว่าธนบัตรหนึ่งใบ ผ่านมือคนมากมายแค่ไหน ตั้งแต่พ่อค้าแม่ขาย ผู้โดยสารรถเมล์ ไปจนถึงคนที่ใช้บริการสาธารณะต่างๆ เชื้อโรคจากมือของแต่ละคน ก็ติดมากับธนบัตรไปด้วยทำให้ธนบัตรกลายเป็นเหมือนรถเมล์รับส่งเชื้อโรคไปโดยปริยาย โอกาสเสี่ยงที่จะเกิดโรคต่างๆมีดังนี้ โรคทางเดินอาหาร เช่นท้องเสีย อาหารเป็นพิษ อันเนื่องมาจากการสัมผัสแบคทีเรียอีโคไล ที่ปนเปื้อนมาจากธนบัตร โรคติดเชื้อทางเดินหายใจ เช่นไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่ โรคผิวหนัง เชื้อราที่เจริญเติบโตบนธนบัตร อาจทำให้เกิดอาการคัน ผื่นแดง หรือการติดเชื้อที่ผิวหนังได้ สอง เครื่องประดับ เครื่องประดับที่เราสวมใส่ติดตัวทุกวัน สัมผัสกับมือและผิวหนังของเราอยู่ตลอดเวลา ทั้งเหงื่อและคราบสกปรกที่เจอในแต่ละวัน เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคอย่างดี เพราะมีซอกเล็กซอกน้อยให้เชื้อโรคได้อยู่อาศัยเยอะมาก โอกาสที่จะเกิดโรคต่างๆมีดังนี้ การติดเชื้อที่ผิวหนัง เช่นผื่นคัน รอยแดง หรือแผลติดเชื้อ การติดเชื้อที่รูขุมขน โดยเฉพาะบริเวณที่เครื่องประดับเสียดสีกับผิวหนัง อาการแพ้ บางคนอาจแพ้โลหะที่ใช้ทำเครื่องประดับ ทำให้เกิดอาการคัน ผื่นแดง หรือบวม ทางที่ดีควรทำความสะอาดเครื่องประดับเป็นประจำ ด้วยน้ำสบู่หรือน้ำยาทำความสะอาดโดยเฉพาะ และควรถอดเครื่องประดับทุกชิ้นก่อนออกกำลังกาย สาม โทรศัพท์มือถือ เราหยิบจับโทรศัพท์ตลอดทั้งวัน และมือเราก็เป็นแหล่งเชื้อโรคชั้นดี เชื้อโรคจากสิ่งต่างๆที่เราสัมผัส ก็สามารถติดมากับมือเรา แล้วมาเกาะที่โทรศัพท์ได้ง่ายๆ โอกาสเสี่ยงที่จะเกิดโรคต่างๆมีดังนี้ การติดเชื้อที่ผิวหนัง เช่นสิว ผื่นคัน รอยแดง หรือแผลติดเชื้อ โดยเฉพาะบริเวณมือและใบหน้า ที่สัมผัสกับโทรศัพท์มากที่สุด โรคทางเดินหายใจ เช่นไข้หวัด หากนำมือที่สัมผัสโทรศัพท์ ไปสัมผัสจมูกหรือปาก โรคตา เชื้อโรคจากโทรศัพท์อาจทำให้เกิดการระคายเคืองตา หรือการติดเชื้อที่ตาได้ ทางที่ดีควรทำความสะอาดจอโทรศัพท์ด้วยแอลกอฮอล์ทุกวัน สี่ ลูกบิดและราวจับ ลูกบิดประตูและราวจับต่างๆ เป็นเหมือนจุดนัดพบของเชื้อโรค เพราะเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องสัมผัสอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นที่บ้าน ที่ทำงาน หรือสถานที่สาธารณะ เชื้อโรคจากมือของแต่ละคน จะติดอยู่ที่ลูกบิดและราวจับเหล่านี้ ทำให้กลายเป็นแหล่งรวมเชื้อโรคโดยไม่รู้ตัว ทางที่ดีควรหลีกเลี่ยงการสัมผัสจะดีที่สุด หากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ควรพกสเปรย์แอลกอฮอล์ติดตัวไปด้วยทุกครั้ง ห้า พวงมาลัยรถยนต์และแฮนด์มอเตอร์ไซค์ มือเราไปสัมผัสอะไรมาบ้างก่อนขับรถ เชื่อว่าหลายคนคงมองข้ามไป ทำให้พวงมาลัยรถยนต์ กลายเป็นแหล่งรวมเชื้อโรคโดยไม่รู้ตัว โดยเฉพาะเชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัส และเชื้อรา ทางที่ดีควรทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์อย่างสม่ำเสมอ หก คีย์บอร์ดและเมาส์ นี่ไม่ต่างอะไรกับโทรศัพท์มือถือเลย มือของเราก็เหมือนรถเมล์รับส่งเชื้อโรคไปมา จากการสัมผัสสิ่งต่างๆรอบตัว จากมือถือไปเงินสด จากเงินสดไปสู่คีย์บอร์ด จากคีย์บอร์ดไปสู่สิ่งอื่นๆอีกมากมาย เชื้อโรคเหล่านี้ก็จะวนเวียนอยู่กับสิ่งของรอบตัวเราไม่จบสิ้น ทางที่ดีควรล้างมือบ่อยๆ และทำความสะอาดคีย์บอร์ดและเมาส์ด้วยแอลกอฮอล์เป็นประจำ เจ็ด ที่นั่งสาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นที่นั่งในรถเมล์ รถไฟ หรือแม้แต่ในโรงหนัง ที่นั่งเหล่านี้มีคนนั่งสลับกันไปมาตลอดทั้งวัน จึงเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคจากเหงื่อ น้ำลาย หรือสิ่งสกปรกอื่นๆ ทำให้ที่นั่งเหล่านี้กลายเป็นแหล่งรวมเชื้อโรคโดยไม่รู้ตัว ทางที่ดีควรหลีกเลี่ยงการสัมผัสใบหน้า และพกสเปรย์แอลกอฮอล์ติดตัวตลอดเวลา แปด ปุ่มกดลิฟต์ มีคนจำนวนมากกดปุ่มลิฟต์ในทุกวัน ซึ่งแต่ละคนก็สัมผัสกับสิ่งต่างๆมาก่อนหน้านั้น เช่นมือจับประตู เงินสด หรือแม้แต่การจับโทรศัพท์มือถือ เชื้อโรคจะถูกส่งต่อไปยังปุ่มกดลิฟต์ ทำให้ปุ่มกดลิฟต์กลายเป็นเหมือนแหล่งรวมของเชื้อโรคต่างๆ ทางที่ดีควรหลีกเลี่ยงการสัมผัสใบหน้าหลังจากกดลิฟต์ หรือล้างมือด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์หลังจากกดลิฟต์ จากทั้งหมดที่กล่าวมาข้างต้น มีเชื้อโรคอะไรซ่อนตัวอยู่บ้าง หนึ่ง แบคทีเรีย เป็นตัวการสำคัญที่พบได้บ่อยที่สุด เช่น อีโคไล ซึ่งเป็นแบคทีเรียที่พบในลำไส้ใหญ่ หากนำมือไปสัมผัสปากหรืออาหาร ก็อาจทำให้เกิดอาการท้องเสีย อาหารเป็นพิษได้ สอง ไวรัส ไวรัสบางชนิดสามารถอยู่รอดบนสิ่งเหล่านี้ได้ เช่นไวรัสไข้หวัด ไวรัสหวัดใหญ่ สาม เชื้อรา โดยเฉพาะในสภาพอากาศที่ชื้น สิ่งของที่กล่าวมาข้างต้น เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของเชื้อราได้ ซึ่งอาจก่อให้เกิดอาการแพ้หรือปัญหาทางผิวหนัง แล้วเราจะป้องกันตัวเองได้อย่างไร หนึ่ง ล้างมือบ่อยๆ ใช้สบู่ล้างมือให้สะอาด โดยเฉพาะหลังจากสัมผัสสิ่งของต่างๆ สอง ใช้เจลแอลกอฮอล์ หากไม่มีน้ำและสบู่ สามารถใช้เจลแอลกอฮอล์ทำความสะอาดมือได้ สาม หลีกเลี่ยงการสัมผัสใบหน้า พยายามอย่าเอามือไปสัมผัสใบหน้า โดยเฉพาะบริเวณปาก จมูก และตา สี่ ทำความสะอาดสิ่งของรอบตัว เช่นโทรศัพท์มือถือ คีย์บอร์ดและเมาส์ อย่างสม่ำเสมอ ห้า สวมหน้ากากอนามัย ควรสวมหน้ากากอนามัยในสถานที่ที่มีคนเยอะ หรือเมื่อรู้สึกไม่สบาย ทางที่ดีควรตัดวงจรเชื้อโรคพวกนี้ ด้วยการล้างมือบ่อยๆ ทำความสะอาดสิ่งของที่เราใช้บ่อยๆด้วยแอลกอฮอล์ เพียงเท่านี้จะทำให้ชีวิตของคุณปลอดภัยจากเชื้อโรคมากยิ่งขึ้น ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปมากเลยค่ะ